พร้อมนะคะพร้อมนะคะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างงานแฟนมีตติ้งคู่ครั้งแรกในชีวิตของเรา
ครั้ง
ครั้งแรกในไทยเรียกว่าอะไร
ครั้งแรกในไทยครั้งแรกในไทย
ครั้งแรกในไทย
ครั้งแรกในไทย
ก็นะครับขอบคุณช่อง 3 ครับผมที่แบบจัดงานหมากคิม
ใช่ Garden of Love
Garden of Love นะครับก็ธีมในวันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นสวนดอกไม้ดอกไม้นะครับ
จริงก็เป็นแบบตามคอนเซ็ปต์ที่เราแบบคิดเองนะคะ
ใช่
ใช่เพราะว่าเราชอบแบบชอบสวนชอบอะไรแบบดอกไม้อย่างงี้ด้วย
นะฮะ รู้สึกประทับใจมากดีใจนะครับที่เรายังแบบเขาเรียกว่าอะไรมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็
ใช
ตั้ง่แต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็ยังอยู่วันนี้ก็เห็นแบบหน้าคนที่แบบคุ้นๆกันเยอะมากเลยนะครับผมมันเหมือนกลายเป็นครอบครัวไปแล้วแบบที่เห็นกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับที่แบบสละเวลามานะคะเพราะว่าก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่ เออ ใช่ใช่
คิดว่าน่าจะเจอสักแบบ10คนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> Meet and greet 10 คน
เออแต่ก็
มีคนบอกว่าเหมือนมาดูงานฉลองแต่งอีกรอบ
งานแต่งอีกรอบ
แต่งงานเสร็จกี่โมง
<laughs> เหมือน after party เพราะว่าเราก็มีธีมดอกไม้แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนชุดด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่แต่เราคงไม่ใส่สร้อยมุกแล้วตอนนี้
แล้วบอกเบาๆหน่อย ธีมต่างๆอะไรนี่คิดเองหมดเลยไหมคะว่าต้องเป็นแบบ Garden of Love เพลงเพลิง
ใช่เนาะใช่เขาก็ส่ง
<laughs> คิดเองค่ะ
ref มาแล้วก็เราก็แบบไม่เอาดีกว่าเราขอธีมนี้ดีกว่าแน่ๆเสนอเขาไป่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ง่ายแล้วก็ตรงคอนเซ็ปต์เขาพอดีเนาะครับ
ใช อืมใช่ค่ะแล้วก็ไม่ร้อนด้วยค่ะด้วยสถานที่คือแอร์ฉ่ำมาก <laughs> สถานที่ดี
<laughs> ดีไม่ outdoor นะ
ใช่
ฝนไม่ตกนะ ที่นี่ขอบคุณที่นี่ขอบคุณคุณหลีดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs>
แฟนๆบอกว่าจัดเดือนละ2 ครั้งยังได้เลยไหวไหม
โอ้โห
โอ
คะ
้
จริงหรือเปล่าแฟนคลับจะมาหรือเปล่า
แฟนคลับเอาไหวหรือเปล่า
ฮะ
เพราะว่า แฟนคลับก็ ไม่ใช่เด็กๆ
<laughs>
<laughs> เราก็อยู่มานานแล้วเนาะแล้วก็
แต่จริงๆก็ถือว่าเขา
ปีละครั้งก็โอเคนะเออ
ก็ถือว่าเขาเรียกว่าเปิดงานเพราะว่า นี่ก็เป็นครั้งแรกในไทยเราก็อยากจะให้มีครั้งต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะไปไหนกันดีไปทำอะไรกันดีเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
มีแผนยังไงบ้างหรือยังแฟนคลับเดี่ยวแฟนคลับคู่ครั้งต่อไปยังไงไหมคะ
ก็มีแบบ ดูไว้เหมือนกันเนาะว่าอาจจะมีแบบมีเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวดูการตอบรับของรอบนี้ก่อนแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไง
อ่า ใช่ ถ้าไม่มาก็เอาอะไรมาแจก แจกเลยแจกฟรีแจกบัตรฟรีอะไรเงี้ยเชิญทุกคนเลย
แต่ครั้งหน้าต้องโหนสลิงลงมาเหมือนที่บอกแล้วนะ
นั่นแน่โหนสลิง
แล้วก็ร้องเพลง70เพลง
<laughs> เป็นนักร้องไปแล้วนะ
เออ
เออ สนุกดีสนุกดีวันนี้นะ
สนุกมาก
ชื่นใจอ่ะชื่นใจเราได้ยินเสียงกรี๊ดได้มาเจอพี่เอกกี้เป็นพิธีกรอีกต้องขอบคุณพี่เอก่กี้ด้วยนะที่แบบบิ้วแฟนคลับแล้วก็ทำให้มีส่วนร่วมไปในงานด้วย
ใช ใช
นะ
มี่ตัว secret ด้วยวันนี้ค่ะได้ลูกครอบครัวด้วย
อ้า
ใช่
เอ๊ะ
เกือบมาไม่ทันแล้ว
เกือบมาไม่ทัน
เขาเป็น
ลูกชายลูกชาย
ฟินาเล่
วางแผนไว้ไหมยังไงว่าแบบจะเอาน้องมาในงาน fan meeting คู่ด้วย
วางแผนไว้แล้วค่ะแล้วก็บอกให้แบบ พี่ๆไปรับตอน บ่ายสามเนาะให้มาถึงที่นี่ตอนบ่ายสามค่ะปรากฏว่า ยังไม่ออกไปไหน <laughs> ก็ late นิดนึงค่ะแต่ว่า
ปรากฏว่าลืมบอก
ลืมบอกก็ late นิดนึงแต่ว่าก็มาทัน
มาทันตั้งใจไว้ว่าอยากให้มาได้มาเจอเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะอยากให้มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะครับผมใช่ให้มาดูการเจริญเติบโตของแฮร์รี่ด้วย
ใช่ แล้วจะบอกว่าพอแฮร์รี่ออกมาเสียงกรี๊ดดังกว่าเราอีกเนาะ <laughs> เสียงกรี๊ดดังมาก
ตอนนี้แบบโตมาก ใช่ ใช่ ใช่
ทำได้ดีนะมาถึงปุ๊บแล้วก็แบบนั่ง
ทำได้ดีนะ
ไม่ตื่นเวทีไม่ตื่นคน
เปล่าผมหยิกอยู่ผมหยิกอยู่นั่งนั่ง
Amazing เหมือนกันนะ
ถ้าดื้อส่งไปให้ป้าแอนเลยนะ ส่งไปให้ป้าแอนเลี้ยงเลย
แม่เลี้ยงเลย ไม่ได้ส่งวัดนะให้แอนน่ากลัวกว่า
ให้ พี่แอน
ให้อยู่กับแอนดี้
เลี้ยงเลย
ให้คะแนนลูกยังไงบ้างคะว่าแบบการออกสื่อครั้งแรกของเราเป็นยังไง
โอ้ยน่ารักมากน่ารักมากไม่ตื่นเลย
น่ารักตอนแรกคิดว่าเขาจะวิ่งลงไปแน่เลย
เออจะแบบหางจุกตูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูชอบอยู่
เออ แต่ก็ดูแบบโอ้สักพักสักครั้งเริ่มกินดอกไม้บนเวทีอะไรเงี้ยก็
<laughs> ดูชิลเริ่มชิล
โอเค
เออ
พอเห็นด้านบนนะคะมีการทำทาร์ตไข่ด้วยจริงๆคืออยู่หลังบ้านใครเป็นแบบพ่อบ้านแม่บ้านทำกับข้าว
โหช่วยกัน
ส่วนใหญ่เราช่วยกันนะคะอย่าง
ช่วยกันผมก็เป็นคนทำเละเหมือนบนเวทีแหละครับเชื่อ
ใช่พี่หมากจะทำอะไรที่สวยงามไม่ได้เลยจะทำเละ
เอ้ย
ขนาดแบบป้ายอย่างเงี้ยคิมต้องเป็นคนทำหน้าที่นั้นตลอดป้ายให้สวย
เออ ใช่
งานละเอียดอะไรเงี้ย
ก็ถูกแล้วถูกต้องแล้วไงก็ผู้หญิง
แล้วเมื่อกี้คือตั้งใจเหรอที่ทำให้
บ้า
หล่น
หาซีนหา
ก็จะช่วยไอเราก็จะช่วยหยิบมาใกล้ๆดันหล่น
เละเลย
เออ ดีทาร์ตไม่แตก
ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมแต่หน้าตาจะเปลี่ยนไปนิดนึง
พอแบบไปกองแล้วค่ะมีการแบบทำข้าวกล่องให้พี่หมากในกอง
โอ้เขากล่องไม่ขนาดนั้นครับยังไม่ตื่น
ฮะ
ฮะ
อะไรนะไม่ได้ยิน
ถามว่าทำข้าวกล่องไปให้พี่หมากกินในกองไหม
อ๋อไม่ไม่
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ครับข้าวกองอร่อยอยู่แล้วเออกินข้าวกองไปฮะ
อืม
ค่ะอ่ะละครเตรียมจะมีละครคู่หรือว่าผลงานอะไรยังไงบ้างของเราเร็วๆนี้
ก็มีผลงานให้ชมกันแน่นอนนะคะยังไม่หายไปไหนนะคะตอนนี้รอบทอย่างเดียวเลยว่าเมื่อไหร่จะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็พร้อมเปิดกล้องเลยทันทีอะค่ะ
ใช่
งานคู่เหรอคะ
งานคู่
เป็นละครคู่ไหม
คู่ไหมคู่ไหมเปิดได้
ไม่
ไม่มันมีที่คู่ด้วยแล้วก็ไม่คู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เดี๋ยวรอชมกันเพราะว่าปีนี้เราก็ยังจะต้องเขาเรียกว่าทำงานแล้วก็สรุปในท้ายปีนะครับ เนาะ ส่วนของผมก็ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ก็รอดูผลงานในปีหน้าใช่
ค่ะ
เป็นอะไรเป็นหนังละคร
ใช่ถ่ายอยู่
ตอนนี้มีผลงานที่ถ่ายอยู่พูดได้แค่นี้
พูดได้แค่นี้ใช่ครับใช่ ใช่มีผลงานที่ถ่ายอยู่
ของคุณก็รอ
เราเปิดกล้องอะค่ะก็อย่างที่บอกว่าทำงานเปาะแปะไป
รับไว้แล้วรับไว้แล้ว
ตอนนี้ รับไปแล้ว
ปอแปะเออ
ก็จะมีงานแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยค่อนข้างบ่อยไม่รู้เหมือนกันทำไม <laughs> ช่วงนี้ไปต่างประเทศบ่อย
มีแนวไหนที่อยากเล่นเป็นพิเศษไหมคะ
อยากเล่นแนวไหนหรอ ไม่รู้ก็จริงๆก็
เล่นมาหมดแล้ววะ
เล่นมาหมดแล้วอ่ะเออเหลือเนี่ย
เนาะ
ก็คงคิดว่าทางเรามันตลกอ่ะ
comedy เหรอครับ
comedy เนี่ยง่ายสุดละ
เอ อ
คิดถึง comedy
เออ คิดถึง comedy ใช่ค่ะ
คิดถึงกองถ่ายแล้วด้วยล่ะนะอยากเปิดเนาะ
ก็คิดถึงใช่ใช่อยากเปิดแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้เหมือนเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
โอ้โห
รู้สึกยังไงบ้างเหมือนเราเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
ก็
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไง
ก็ ดีใจที่ช่องได้ มี gen ใหม่เขาเรียกว่า gen ใหม่ได้เข้ามา support ได้มาช่วยเหลือแล้วก็ได้มาสร้างสีสันให้กับช่องเรานะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่า
ใช่
นานมาแล้วนะที่แบบไม่มีอะไรแบบนี้เราก็เห็นแล้วก็แล้วนี่เรากลายเป็นอีกรุ่นหนึ่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่น้องๆได้มีโอกาสเข้ามาแล้วก็ได้ เขาเรียกว่ามีผลงานให้ได้แฟนๆช่องสามติดตาม ต่อไปครับผม
ใช่
เห็นน้องๆเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ
ดีหน้าตาแต่ละคนแบบจิ้มลิ้มสดใสมากอะ
เออน่ารักแล้วก็ได้เจอตัวจริงด้วยก็น่ารักด้วย
ดูแล้วแบบ มันน่าดูอะ น่าดูน่าดูใช่
อ่ะหมอหลวงเตรียมจะกลับมาออกอากาศอีกแล้วนะคะ
จริงปะเนี่ย
อ้าว
ใช่ค่ะ
ยาเมื่อ
รู้สึกยัง
อาทิตย์หน้านี้
กี้เลย
ไงบ้างคะ
แล้วค่ะอาทิตย์หน้า
จริงไหมเนี่ย
จริงค่ะวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
หมอหลวงหรือว่า
หมอหลวงหมอหลวงค่ะ
ทองเอก หมอหลวง
หมอหลวงนี่คืออันล่าสุด
อันนี้ก็
อัน
นะ
เซอร์ไพรส์กัน
ล่าสุด
อ๋อล่าสุด
เพราะนี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ไหม
เซอร์ไพรส์ไม่รู้ค่ะก็ดีใจค่ะที่กลับมา
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์กี่โมงอะคะ
ใช่ หนึ่งทุ่มเริ่มวันอังคาร
อ๋อละครเย็น
หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม
ก็คือพรุ่งวันอังคารนี้แล้วแหละ
เลย ก็ฝากชมกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็อยากให้ติดตามชมค่ะเป็นละครที่มีสาระสนุก
ไม่
แล้วก็ดูสบายๆค่ะ
ครับ
อังคารที่16นี้แล้วฝากเชิญชวนเลย
อังคารที่ 16 นี้แล้วนะคะตอนเย็นประมาณ 1 ทุ่มนะคะก็ฝากชมกันด้วยนะคะหมอหลวงค่ะ
หมากชอบอะไรในบทบาทของคิมในเรื่องนี้
ก็ตลกเหมือนเดิมอ่ะ
ได้ดู
<laughs> ก็นั่งดูด้วยตลอด
นักเรียนแพทย์ที่ย้อนยุคกลับไป
ไม่ดูสิผมก็ดูแล้วก็เห็นแต่ความสดใสอยู่ในจอ ตาโตๆผู้หญิงสวยๆตาโตๆหน้าจิ้มลิ้มตัดผมสั้นนั่งอยู่ในจอใส่ชุดไทยอะไรเงี้ยก็แบบน่ารักดีไม่เห็นอยู่แค่นั้นเลย
พี่โอล่ะ
พี่โอก็พี่โอไงพี่โอ พี่โอ
พี่ไซ
<laughs> พี่โอก็น่าดูอยู่แล้วเขาถนัด comedy
ใช่
นะเขาเล่นดีพี่พลอยอย่างเงี้ยทุกคนแหละนะมันเป็นสีสันแล้วก็
เรื่องนี้พี่พลอยไม่ได้เป็น
เล่น
หมอหลวงเหรอ
เล่นเป็นอีก
อ๋อเล่น
เล่นเป็นแฝดด้วยโอ้ดูหรือเปล่าเนี่ย
สรุปใครเล่นเรื่องนี้
โอ้
เล่นหรือเปล่าเนี่ย
เล่นหรือเปล่าเนี่ยดูหรือเปล่า
สับสน
เห็นไหมเห็นไหม
ลืมไปแล้วลืม
เป็นแฝดด้วยนะฮะ
ลืมไปแล้ว
สนุกสนุกเรื่องนี้สนุก
เออ
โอ้มีงานละครอะไรหลายเรื่อง โครงการทายาทนี่ต้อง2 ปีเลยไหมคะหรือไง
ยังไงนะฮะอ๋อทายาท
ทายาทเนี่ย
ก็เนี่ยแฮร์รี่ค่ะนั่น
เอาแฮร์รี่มาก่อน
ลูกชาย
อ๋อมีลูกชายแล้ว
มีลูกชายแล้วก็เลี้ยงลูกชายไปก่อน น้องสีขา
คือเราก็ไม่ซีเรียสอะเนาะ
ใช่เดี๋ยวก็ต้องรับงานถ่ายละครอะไรกันอีกเดี๋ยวหาเวลาอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แน่นอน
เลื่อนอย่างนี้จำนวนคนจะต้องเพิ่มมากขึ้นด้วยไหมคะ
จริงๆไม่ได้เลื่อนเราก็ตามแผนเนาะใช่ไหม
ตอนนี้ยังตามแผนอยู่ค่ะแต่ถ้ารู้สึกว่ามันเร็วไปก็อาจจะเลื่อนเนาะเพราะว่า
อืม ยังเที่ยวไม่ฉ่ำอย่างเงี้ย
เออเพราะว่า plan เรา
เพราะว่ามีโครงการจะไปฮันนีมูนอีกใช่ไหมคะ
ฮันนีมูนยังไม่จบ
ค่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่งงานก็ยังไม่จบ <laughs> นี่
เออ ประเทศไหนคะประเทศต่อไป
จบเฮ้อจบเฮ้อ
ค่ะ
ประเทศต่อไปประเทศไหนคะประเทศต่อไป
ประเทศต่อไปอะคะ คงจะไปทำงานค่ะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าค่อยกลับไปฮันนีมูนอีกรอบเดี๋ยวครบรอบแต่งงานอ๋อวันนี้วันที่14ใช่ไหม
เอานี่ที่ 14
เราแต่งงาน14กันยา
อีก 2 เดือน
อีก 2 เดือนก็ครบรอบแต่งงานแล้ว
ใช่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่างานเฉลิมฉลองครบรอบเหมือนกันนะ
เออ
นะอีก2 เดือน
บังเอิญมากจริงแล้วบังเอิญ
เออ
มีความสุขอะเนอะ
มาก
ใช่
พอไปฮันนีมูนกันน้ำหนักขึ้นบ้างไหมคะ
น้ำหนักขึ้นบ้างไหมคะ
ขึ้นค่ะ
ขึ้นค่ะ
ขึ้นตั้งแต่ฝากไข่แล้วค่ะ
นั่นแหละค่ะตามนั้น happy happy ครับ
แต่ว่า
ก็คือช่วยกันกินตลอดลดไหมคะหรือว่า
ลดไหม
ก็ลดอยู่เนาะก็คือเราก็กินแล้วก็ออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งอยู่ค่ะ
อย่างบ้าคลั่ง
เพราะว่าเราชอบกิน
เที่ยวแล้วก็กินมีความสุข
ใช่ ครับผม happy
นะคะครบไหมเอ่ยครบเนาะขอบคุณหมากคิมค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ใส่ลูก
Welcome to Star Society.